กล้วยไม่แม่ อย่าให้มันสุกคาเครือด้วยกล้วยน่ะ
โอ้ต้องเอาลงได้แล้วแม่น่ะ
ต้องเอาลงเพราะว่ามันหนอน
มันแตกมันจะแตก
ไม่ใช่ ไอ้กล้วยนั่นน่ะ อยู่หลังบ้านน่ะ มันหนอนกินไม่ได้เลย
สวัสดีครับลูกอีสานพรานจําเป็นครับเหตุเร่งด่วนครับผม
ต้องเอาลงแม่
พอดีแม่ไปบอกครับนี่ครับ
นี่เด้อคุณเด้อ
แม่บอกครับผม
เมื่อกี้แม่ลงมาพวกพวกพวกถึงมันจะออกอะคุณ
แม่บอกว่า
มันลง
จันที่ผมดักไว้มันปลาเข่าว่าสัน
ไปเลยจะเดินไปทางไหน
<laughs> แม่แจ้งเหตุมาครับผมว่าจะไปธุระในตัวเมืองครับผมนั่น
นั่นเห็นมั้
ได้ยินเสียงอยู่ครับดินคลุกคลุกคลุกอยู่วันนี้
ไปทำไมไปทำไม
เดี๋ยวสิไปเอาครับผม มันสิตัวหน่อยตัวใหญ่สำไหนไปครับไป ได้ยินเสียง
อ้าวเราจะไปทางไหนอ่ะ
เตะจันปัวปัวอยู่
ต้องเอาลงเห็นไอ้มันปล่อยให้สุกกินไม่ได้เลยกล้วย
ไปครับไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า
มันเจาะแม่
มันสิตัวใหญ่สำไหนเหตุเร่งด่วนครับผม เขากลางเว้นครับผม ส่วงบายๆครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า มันสิตัวใหญ่บ่ปลาคอ เป็นปลาคอล่ะครับ ดินปูปลาปูปลาอยู่ เหยียบขวดครับผม ขวดพลาสติก เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม นี่แหละครับ จันหลังสุดท้ายที่บอกว่า อยู่ข้างคอกหนูนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เอาลันอีเลียครับผม ลันอีเลียครับไปเบิ่งไกลๆกันครับผม พ่อแม่พี่น้อง ลูกอีสานพราน........จะเป็นครับผม นี่ครับลั่นอีเลียครับผม
แม่ยังว่า
น้ำคุณคลักเลยครับน้ำคุณเลยครับผม เอาเดี๋ยวเบิ่งกันไกลๆครับผม
เสียงปลามันนั่นดังพวกจันกระลั่นพวกห่วย
เข้าใหม่ๆเลยครับพอดีแม่เพิ่นนั่งตกปลาอยู่ครับผม โอน <laughs>
แม่บอกกูฟังก่อนนะเดี๋ยวมันจะ มันจะนั่นไหมมันก็พวกก็พวกเอ้ากูไปบอกกูเซียนก่อน
อีตัวหน่อยตัวใหญ่บ่หูครับผมเดี๋ยวเบิ่งกัน
เอามานี่จะจำให้ โอ้ขนุน ไม่ได้กินดีเลย
หัวมีโตแท้ครับผมเข่าแท้ละน้ำคุณคลักเลย เอาเบิ่งเบิ่งมันสิตัวหน่อยตัวใหญ่ครับผม
จะย้ายจะย้าย ปลามันพัวพัวตลอดยี่สิบสี่คน
โอ้ย ฮึบ ฮึบ สิเป็นปลาช่อนหรือเป็นปลาช็อกเกอร์แล้วแม่
จับหัวเด้อ แม่ว่าไอ้คอแหละ
เอา ฮึบ อืม เอาครับเบิ่งกันว่า สิเป็นปลาหยังกันแท้
มันซ่อนละ
โอ้ย ชัดเจนครับผม ปลาคอครับผม ปลาช่อนคอเพิ่นว่า ถือใหม่ๆเลย แม่ได้ยินเสียงดินคลุกๆอยู่ว่าซั่นได้ยินเสียงจันลัน แม่ก็ไปบอกครับผม เอาครับผม
อ๋อ
ปิดฝาก่อนครับปิดฝาก่อน เฮ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวตัวนั่นก็ล่ะ
ครับแม่
โตก็
เท่ากันแม่
น่ะ ก็ล่ะ
เท่ากันกับพวกนั้นแหละ
ก็แม่ได้ยินเสียงมันพัวพัวหลายหนแล้วสักเดี๋ยวเอ้า มันเข้า จันมันลั่นนี่ว่าดังพัวเอ้าสักประเดี๋ยวมันก็ดิ้นพัวพอพัวมันจะออก
ครับ
เออ
เอา ทำการจับก่อน พ่อแม่พี่น้องเลย เหตุเร่งด่วน ใครเห็นล่ะแม่
ฮะ
ใครเห็นน่ะ
ใครเห็นอ่ะ
ใครเป็นคนเห็นคนแรก
ก็แม่ตัว
เออก็ปลาแม่ละถ้างั้น
เออเอา
โอ้ยนั่นแหละปลามันดูดอยู่น่ะ
ช็อกเกอร์
วัดช็อกเกอร์ เออจะเอาไปเถอะเอาไปไว้ขายโลด นั่นแล้ว
ต้มต้มใส่ไม้มะขาม
เออ นั่นแหละวิเชียนบอกแม่เดี๋ยวผมจะย้ายบอกมึงไม่ต้องย้ายหรอก
นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง ปลาคอครับผม ตัวงามๆครับผม
ปลาช็อกเกอร์ทั้งนั้นเลย
นี่ครับ ใส่งามๆครับ
ปนปน ปนใส่ผักขะเมกเด้อกินผักขะเมก
ปนจังไหนใส่นี่ใส่ต้มตัวนี้
<laughs> ให้ต้มมันสิเป็นหยังสิปนเนาะ
แม่บ้านเพิ่นว่า
เออ
แม่บ้านสิปนอย่างเดียวครับผมแต่ว่าซื้อปลาทูมาบ่ให้ปนว่าซั่นปลาทูใหญ่ว่าซั่น โอ้ ตาย
ประตูยัด
ครับปลาทูใหญ่ห้ามปนว่าซั่น
แม่เก็บผักขะเมกอยู่ผักขะเมก
แต่ว่าปลาคอใหญ่เพิ่นปนได้เพิ่นว่าโอ้ตาย
ก็เอาเนื้อต้มนั่นแหละ
เออเอาหัวต้มก็ เนี่ยปลามันชอบมาทางนี้แหละเดี๋ยวมันพัวพัวพัวเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็เข้า ปลาซักเกอร์มันเยอะเนี่ยที่มันรวบรวบเนี่ย
โอ้ย
ปลานิลมันก็กลัวสิ
ใส่เรียบร้อยครับผม
เออนั่นน่ะ
ปลาคอครับผม
น้ำหวานมันจะโต
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม กับเหตุเร่งด่วนครับผม แม่ไปบอกอยู่บ้านว่าจันลันได้ยินเสียงจันลันแล้วก็ปลามันดิ้นครับผม ครับขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผมลูกอีสานพรานจําเป็นหักกันมันแก่นหักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผมปลาคอใส่งามๆครับ
แม่ว่าเดี๋ยวไปฟังก่อนนะมันดิ้นปวดปวดปวด
ครับดิ้นพัวๆเลย มันลั่นดิแม่